สวัสดีครับ ผม HozasG วันนี้จะมาสอนการเชื่อม ID twitch.tv กับ Blizzard นะครับ เพื่อดู drop รับสกินจากเกม Overwatch 2 ฟรี โดยที่เริ่มต้นนะครับมาที่เว็บ twitch.tv แล้วก็ทำการสมัครรหัสนะครับ ไม่ก็ล็อกอิน หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยให้กดขวาบนนะครับไอคอนของเรา กด Setting แล้วก็หาปุ่ม Connection ครับ แล้วก็หาไอคอน Blizzard ถ้าใครไม่มีให้หาคำว่า Blizzard Battle.net แบบนี้นะ แล้วก็กดทางขวาครับ Connect หลังจากที่กด Connect แล้วเนี่ยจะมีให้ขึ้นใส่ ID กับรหัสนะครับ แล้วก็ใส่ไปทำไปเรื่อยๆ พอทำเสร็จปุ๊บจะขึ้นเป็นปุ่ม Disconnect แบบนี้ครับ ถ้าขึ้นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเชื่อม ID แล้วครับ โดยที่วิธีการดูรับสกินเนี่ยก็คือไปที่ปุ่ม Browse ตรงนี้ กดที่หมวดเกม Overwatch 2 แล้วก็หาสตรีมเมอร์นะครับที่มีปุ่ม Drop Enable แบบนี้ กดเข้าไปดู โดยขวาบนนะครับจะขึ้นเป็นแบบนี้ครับ Twitch Drop แสดงว่า Drop ทำงานแล้ว โดยรายละเอียดการ drop ของเราเนี่ยให้เรากดไปที่ขวาบน กดปุ่ม drop ตรงนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเราดูสตรีมเมอร์ครบ 6 ชั่วโมงเนี่ยจะได้สกินนะครับ ดู 2 ชั่วโมงได้สเปรย์ โดยที่นะครับการดูสตรีมเมอร์เนี่ยผมแนะนำว่าให้ดูในมือถือนะ แล้วก็ปรับภาพเป็น 160p ปิดเสียงนะครับ แล้วก็เปิดมือถือค้างไว้ 6 ชั่วโมง แล้วก็ได้สกินฟรีแล้วครับ ส่วนการรับสกินเนี่ยให้มาที่ปุ่มนี้ปุ่มเดิมนะ ขวาบนไอคอนเรา กดปุ่ม drop บริเวณตรงนี้นะ ถ้าเราดูครบเนี่ยจะขึ้นเป็นปุ่มให้รับนะครับ 2 ปุ่มนี้ ใช้เวลามากสุด 24 ชั่วโมงในการเอาสกินเข้าตัวนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยครับ ถ้าชอบก็ฝากกด sub ไลค์ แชร์ด้วยครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ